สวัสดีค่ะ กลับมาพบกับเอเช่นเคยนะคะ จากโชว์รูมสมิธฮอนด้ายูสคาสาขาพัฒนาการรถมือสองคุณภาพดีนะคะ ก็วันนี้นะคะเอมีรถ Honda City นะคะ มาแนะนำเพื่อนๆนะคะสำหรับคันนี้นะคะจะเป็น Honda City รุ่น หนึ่งจุดศูนย์ SV ปี สองพันยี่สิบเอ็ด นะคะ คันนี้เนี่ยจะเป็นรถประจำตำแหน่งนะคะ ไมล์น้อยนะคะ ไมล์วิ่งไปเพียง สี่หมื่นห้าพัน กิโลเท่านั้นนะคะ การันตีว่าเป็นไมล์แท้ ร้อยเปอร์เซ็นต์ แล้วก็ตัวรถเนี่ยจะเป็นรถบริษัทในเครือบริษัทเราเองค่ะ ลูกค้าก็สบายใจได้เลยนะคะ คันนี้จะเป็นรุ่น เอส วี นะคะ ก็ภายในของเขาจะเป็นเบาะหนังสีดำจากโรงงาน Honda เลยนะคะ อันนี้ก็คือสภาพเดิมๆนะคะ จากโรงงาน Honda เลยนะคะ แล้วก็ออปชันนะคะ มีหน้าจอกล้องหลังให้เรียบร้อยนะคะ ภายในเขาก็จะเป็นสีทูโทนนะคะ สีดำกับสีครีมสลับตัดกันตรงนี้นะคะ ด้านหลังค่ะ สวยสะอาดนะคะ แล้วก็กว้างมากๆเลยนะคะสำหรับรุ่น Honda City นะคะ ภายในใหม่กริบเลยนะคะ ตัวรถเนี่ยก็ทางโชว์รูมของเอนะคะ ก็จะมีการคัดตรวจเช็คมาเรียบร้อยแล้วนะคะ ก็มีการเก็บพวกรอยขีดข่วนเก็บสีมาให้เรียบร้อยนะคะ ตรวจเช็คสองร้อยรายการทำทำความสะอาดขัดเคลือบสีนะคะ นี่คือรถพร้อมใช้งานเลยนะคะ ลงโชว์รูมเรียบร้อยนะคะ ใครสนใจก็สอบถามข้อมูลเข้ามาได้เลยนะชมรถได้เลยค่ะ อันนี้คือพร้อมขายเลยนะคะ สภาพนี้ ก็ตัวโชว์รูมทางโชว์รูมของเอนะคะ เขาก็จะมี process นะคะในการตรวจเช็คทำความสะอาดนะคะ ซึ่งรถทุกคันเราเนี่ยจะมีการขัดนะคะ เรียบร้อยแล้ว การันตีรถไม่มีจมน้ำไม่มีชนหนักนะคะ ไม่พลิกคว่ำนะคะ เครื่องยนต์เดิมๆเลยนะคะ ไม่มีติดตั้งแก๊สใดๆนะคะ เดี๋ยวพาดูเลขไมล์ไมล์แท้นะคะ ไมล์วิ่งไปแค่ สี่หมื่นห้าพัน กิโลเท่านั้นนะคะ การันตีไมล์แท้ ร้อยเปอร์เซ็นต์ แน่นอนค่ะ ประวัติตรวจเช็คได้นะคะ หน้าจอสัมผัสมีกล้องหลังให้เรียบร้อยนะคะ แอร์ออโต้นะคะ ภายในใหม่กริบเลยค่ะร่องรอยขีดข่วนไม่มีเลยนะคะ ใครหารถซิตี้มือสองสภาพดีๆ ราคาไม่แพงนี่เลยค่ะ ราคาเพียง สี่แสนสามหมื่นเก้าพัน บาทเท่านั้นนะคะ ได้รุ่นนี้ไปใช้เลยนะคะ ออปชั่นคือครบเลย เบาะหนังด้วยไมล์น้อยด้วยนะคะ แล้วก็คันนี้ได้ยางปี ยี่สิบสี่ นะคะ ยางใหม่แม็กเดิมของ Honda เป็นลายนี้เลยนะคะ แล้วก็ตัวนี้ออปชั่นเขาก็จะมีไฟเลี้ยวกระจกมองข้างนะคะ มือจับโครเมียมนะคะ ใครได้คันนี้ไปบอกเลยค่ะว่าคุ้มมากๆนะคะ ราคาเพียง สี่แสนสามหมื่นเก้าพัน บาทเท่านั้นนะคะจัดไฟแนนซ์นะคะ ดาวเริ่มต้น ศูนย์เปอร์เซ็นต์ นะคะ ผ่อนสบายๆ นาน เจ็ด ปี แปดสิบสี่ งวด ค่างวดก็จะตกอยู่ที่งวดละประมาณ เจ็ดพัน กว่าบาทนะคะ ลูกค้าท่านใดที่ไม่มั่นใจเรื่องเครดิตก็สามารถโทรปรึกษาข้อมูลก่อนได้เลย เช็คเครดิตหน้างานก่อนได้นะคะ ไม่มีปัญหาค่ะก็ใครที่สนใจสามารถโทรสอบถามข้อมูลได้ที่เบอร์โทรด้านล่างนะคะสำหรับวันนี้เอกขอแนะนำรถสวยๆเพียงเท่านี้ก่อนนะคะ ขอบคุณมากค่ะ สวัสดีค่ะ